ใครที่ทำงานอยู่โรงงานนะคะนวนครแล้วเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่เดือนละ 3,500 กุ๊กอยากให้เปิดใจกับห้องเอื้ออาทรนะคะพหลโยธินกม44 มาก ก็คือห้องเนี้ยขนาด 32 ตารางเมตร ถ้าเกิดว่าคุณอยู่กัน 3 คนพ่อแม่ลูกและอยากมีห้องนอนให้สำหรับลูกนะคะ สามารถซื้อกระจกหรือว่าสั่งกระจกนะคะ มาติดตั้งตรงนี้ค่ะ กั้นเป็นอีกหนึ่งห้องนอนให้สำหรับลูกคุณได้ แล้วก็เรื่องความปลอดภัยค่ะกุ๊กจะบอกว่าตัวประตูเนี่ยเราซื้อประตูตัวใหม่ให้ แล้วก็ห้องนี้นะคะมีเหล็กดัดทั้งประตูหน้าห้องแล้วก็หน้าต่างหน้าห้องนะคะ ปกติกุ๊กจะบอกเลยว่ากุ๊กทำเอื้ออาทรอยู่ที่สายไหม จะมีหน้าต่างข้างหน้าแค่บานเดียว แต่โครงการนี้พิเศษมาก มีหน้าต่าง2บานก็คือโซนทานข้าวแล้วก็โซนรับแขก นั่นหมายความว่าเวลาที่คุณเปิดประตูหลังบ้านนะคะ ลมจะโฟดีมากๆเลย จะไม่ติดแอร์ห้องนี้ก็ได้นะคะอ่ะขอ present อีกโซนหนึ่งค่ะ อันนี้คือโซนโต๊ะทานข้าว ตัวเก้าอี้นะคะ เป็นไม้นะคะ เป็นไม้สน เป็นของดีเลย แล้วก็ไม่ได้กล่องแก่งนะคะ สามารถนั่งได้4ที่นั่ง แล้วก็ของที่เห็น prop ต่างๆเนี่ยนะคะ owner ให้ไหมคะ owner ให้นะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ ถ้วยจานให้ <laughs> เรามาดูอีกห้องหนึ่งค่ะ ส่วนห้องนี้เป็นห้องนอนค่ะ ที่มีหน้าต่างระบายลมนะคะ แล้วก็กุ๊กบอกเลยว่าถ้าเราจะติดแอร์ติดแค่ห้องนอนเนี่ยก็เพียงพอค่ะ ส่วนเฟอร์นิเจอร์เนี่ยสั่งของ Index ทั้งหมดนะคะ เพราะว่ามันเป็นของที่ต้องใช้งานทุกวันเนาะ เราอยากให้ลูกค้าแบบว่านอนแล้วรู้สึกไม่ปวดหลัง ตัวฟูกเนี่ยก็สั่งจาก Index เหมือนกันค่ะ ก็มีความแข็งแรงทนทาน ตัว ห้องนี้ทุกคนอยากรู้ราคาหรือยังคะว่าขายอยู่ที่เท่าไหร่กุ๊กบอกเลยว่าวันนี้ถ้าคุณไม่มีเงินเก็บไม่มีเงินดาวน์ไม่ใช่ปัญหาเลย เพราะว่าห้องนี้นะคะ กู้ได้เต็ม 100% แน่นอนค่ะ ราคาเพียง 599,000 บาทเท่านั้น ส่วนห้องน้ำค่ะขอ present อีกนิดนึง ห้องน้ำเนี่ยสุขภัณฑ์เนี่ยเราซื้อให้ใหม่ทั้งหมด เพราะว่าเราไม่เอาของเก่าของเจ้าของห้องเดิมเลยนะคะ ก็คือสั่งซื้อให้ใหม่คือสะอาดแน่นอนจ้ะเรามาดูวิวหลังบ้านกันบ้างค่ะทุกคนหลังบ้านเนี่ยเป็นโซนครัวนะคะ ซึ่งเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยบิวมาให้อย่างดีเลย เดี๋ยวกุ๊กจะทดสอบน้ำให้ทุกคนดูว่าชั้น 3 น้ำแรงเบอร์ไหนอะ น้ำแรงเด้อ ไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ะน้ำจะขึ้นมาถึงชั้นไหม แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าอยู่เอื้ออาทรไม่มีลิฟต์จะเดินเหนื่อยไหม อันนี้อยู่แค่ชั้น 3 ค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ เป็นวิวสวนไม่หันหน้าระเบียงของเราเนี่ยไม่หันหน้าชนกับเพื่อนบ้าน เลยมีความเป็นส่วนตัวมาก แล้วก็ลมดีสุดๆเลยค่ะ ใครที่อยากจะปรึกษาสินเชื่อหรือว่าไม่มั่นใจเรื่อง statement ของตัวเองสามารถปรึกษากุ๊กได้ฟรีค่ะ เพราะว่ากุ๊กเนี่ยมีทีมนะคะ บริการในเรื่องของการยื่นสินเชื่อให้ด้วยค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ